นี่เอาอยู่เนี่ย เก็บหรือว่าเอา มันมีเม็ดมาไม่แม่แล้วพี่ ไม่กลัวใช่ไหม
มะละกอครับมะละกอ
ไอ้บ้า
หาย หายแล้ว เงินเดียวครับ ปั่นเข้าอ่าปั่นเข้าไป
ไปเอาน้ำยาแอร์กัดนะ เป็นอย่างนี้ตรงไหนเครื่อง ไม่ขาว เสียได้สีหลุดมาเลย งานก็
เฮ้ยพี่ป๊อปเม็ดใหญ่ว่ะ
นี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เดี๋ยวไปลง
วิธีล้างเครื่องอะพี่ เย่เย่ เย่
อือหือ
สกรีนสกรีนสกรีน
อือหือ สุดยอดจริงโอ้โห เอาไปประจาน ไม่ได้ไปลงเอาไปประจาน
ลงคลิป
เออ
ไม่ได้ประจานอาจารย์ลง โชว์ให้ชาวต่างชาติดู YouTube ทั่วโลก
ประมาณนี้แหละ
วันนี้เนี่ยแก๊ง spotter ล้วนๆนะ
L L L เสร็จแล้ว
L ใส่โอเค
ถ้าติดขายก็ เอ็กซ์ แอล
L สบายไง
มีมี เอ็กซ์ แอล พี่ป๊อป
แม่ตากล้องเดินรอบเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
คลิปคลิป
ป๊อป L พี่โบพี่โบ เอ็กซ์ แอล
อะไร
พี่โบแต่ผมขอร้อยห้าสิบนะเพราะว่าเสื้อเนี่ยที่ผมทำมาเสื้อชมรม
เอ็กซ์ แอล ใหญ่ไหมป่ะ
ทำมาสองร้อยสองร้อยสี่สิบห้าบาทแต่ว่าผมขอร้อยห้าสิบ
เอ็กซ์ แอล ใหญ่ไหมป่ะ
จะไปรวมฮะ
ใหญ่ป่ะ เอ็กซ์ แอล
L อ่ะ
ไม่ไม่เห็นไม่ไม่รู้เดี๋ยวไซส์อะไร
ก็ก็ เอาไว้ก่อนตอนนี้มันมีจำนวน
เขาเล็กนะเขาบินยังไงก็ได้
จำนวนแล้วก็มาเปลี่ยนได้
L ใหญ่ไหม
น่าจะใหญ่อ่ะ ก็ L พี่โบใส่เสื้อปกติไซส์เลย
เนี่ย L เนี่ย L
เนี่ยสามารถลงตรงนี้ได้เลย
ก็น่าจะ L อ่ะ
L พอแล้ว
นะแต่ผมขอร้อยห้าสิบนะ
อืม ได้ สีอะไรอ่ะ
ไม่บอกยังไม่บอก อาทิตย์หน้าพี่บอก L เอ โนกเอาเปล่า
มันก็มีตังค์แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละ
แต่ว่าร้อยห้าสิบถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร
มีตังค์พอเปล่า
เบอร์ M
แต่จะไม่มีเลยซ้ำไปดูแล้วเสียตังค์ใช้ซื้อของหมดเมื่อวานเนาะ
เอาเปล่า เบอร์ M
ก็จะไปตัดผม
เพราะว่าเอา
เออ
มันสองร้อยกว่าแต่ว่าผมขอร้อยห้าสิบ
จะไปตัดกับไก่ก็จะไปตัดผมแล้วมันไม่ได้เอาตังค์มาดีไม่ตัดไปแล้ว เออดีไม่ได้ตัดเราไปหยิบหากระเป๋าตังค์จะเดินกันแล้วเอากระเป๋าตัวจะไปตัดแล้วก็
หมู บิ๊กบิ๊กบิ๊ก เอ็กซ์ แอล พี่ เม พี่เม L อยู่อะ
ผม M นะ
เฮ้ยผม L M เหรอ L L L
ผม M นะ
M
ทำไมผมต้อง เอ็กซ์ แอล ด้วยอ่ะ
ตัวใหญ่ พี่เม พี่เม M
อ๋อได้ใช้งานเลยครับพี่
นะ
ได้ใช้งานเลยฮะ
เออ
มีโพสต์อิทด้วย
หมู L ใช้งานเลย ไอ้บิ๊ก
Broken heart you need to play
บิ๊ก
Then I
L
L อ่ะ
L พี่
จะบ้าบิ๊ก L
ป๋า
ทำไมพี่หมูตัวใหญ่ผมอีก
ป๋าเสื้อเสื้อลงมาครับ ทำมาแต่ว่า มันราคามันสองร้อยสี่ห้าบาทที่ผมทำมาแต่ว่าผมขอร้อยห้าสิบที่ขอร้อยห้าสิบคือต้องการนี้แจกปีใหม่เหมือนเหมือนครั้งก่อนเนี่ยที่ผมทำแต่ว่าขอร้อยห้าสิบเพื่อเอาไปสมทบ จะไปวังน้ำเขียว
ตุ๊กเป็นเป็น L เอ็กซ์ แอล เป็น L ตุ๊กตุ๊กครับ
ตุ๊ก เอ็กซ์ แอล เป็น L ป๋าป่ะ แต่ว่าผมไม่บอกสีนะไม่บอก แล้วอาทิตย์หน้าเห็นเอง
ไม่สีเดิมใช่ไหมพี่
ฮะ
ไม่สีเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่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 แต่ว่าโลโก้ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์เสื้อ
เสื้ออะไร
เสื้อชมรม
อันเดิมมันมีคอมเมนต์นิดหนึ่งพี่ด้วยความว่าโลโก้มันใหญ่ใช่ไหม มันแข็งไอไอตัวเวลาเขาปักไอ้พวกนี้มันต้องมีไอเขาเรียกว่าผ้าซับใช่ป่ะ
ค่าซับ
มันจะ